ไอ้ก็ นอนอีกแล้วนะคะ นอนรอบรัดแรกอีกแล้ว แพ็คของแล้วก็นอนเป็นครึ่งไม่เมื่อยนะจ๊ะ ตื่นมาก็ เก็บกวาด ข้างบ้านทำความสะอาดเนาะ วันนี้ก็อยากมาพูดคุยกับทุกคน อันนี้ก็ออเดอร์ที่ยังไม่ได้ส่งจากเมื่อวานเนาะ ก็จะไปส่งพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าไอแพ็คผู้เดียวมันนี่นะออกไปได้แค่ยี่สิบสามกล่องก็ไม่ทันเนาะ ก็ขอโทษทุกคนหลายๆ โอ้ขึ้นมาคักแท้ วันนี้ไอจะมาพูดคุยนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนเนาะไอได้ไลฟ์สดนะคะ โดยส่วนมากแล้วไอจะไม่ค่อยจะไลฟ์สดนะ นานๆครั้งนะคะ เมื่อวานเนี่ยไลฟ์สด แล้ว สิ่งที่ไอดีใจที่สุดคือพ่อใหญ่เป็นเข้าไปเบิ่งนะคะ ไอก็ไม่คิดว่าคุณป้าเพิ่นจะเข้าไปเบิ่งเนาะ ก็ กาแฟได้จ้ะ ก็รู้สึกดีใจอีกอย่างหนึ่งเมื่อคืนเนี่ยก็คนเข้ามาเบิ่งไอก็ เยอะนะคะ ทุกคนเยอะในที่นี้ก็คือขึ้นมาเกือบสองสามร้อยไอก็ดีใจร้อยหนึ่งนี่คือโบบกคือไม่ตกลงเลยนะ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็มาคุยกับไอเพิ่นก็ถามไอว่าเพิ่นบอกว่าเห็นเธอแบบว่ามีความสุขขึ้น หลังจากนั้นเนาะเพิ่นก็ส่งข้อความมาหาไอด้วยความที่ไอบอกว่าไอกับพ่อใหญ่นี่ไม่ค่อยจะได้คุยกันนะคะ ทุกคน เป็นการที่แบบว่านานๆเราคุยกันครั้งเนาะ นานๆเราคุยกันครั้งแล้วก็รู้สึกว่าก็ จิตใจของไอมันก็ไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบว่าเออรู้สึกไม่ดี แกไม่แคร์ แกไม่รักอย่างแบบนี้ก็คือใน ในไลฟ์สดไอก็บอกตามตรงแล้วว่าไอก็เปลี่ยนความคิดของตัวเองว่าเออต่างคนต่างใช้ชีวิตก็มีความสุขเหมือนกัน อย่าไปโฟกัสว่าเขาไม่รักเรา เราไม่รักเขา สู้เรามา สู้ชีวิตของเรามาทำตัวเองให้มีความสุขดีกว่า ไอก็เลยหันมาเอ่อ โฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ พ่อใหญ่ก็แล้วแต่เพิ่น เพิ่นอยากมาก็มา เพิ่นอยากไปก็ไป เพิ่นอยากใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ เพราะว่า ชีวิตเป็นของเรา เมื่อหนึ่งเราต้องการเฮา อาจจะกลับไปในสถานะที่ ไม่เหมือนเดิม อาจจะเป็นการที่แบบว่าดูแลกัน ก็ ก็เป็นอย่างอีกกรณีนึงเนาะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าไอก็ไม่รู้เรื่องอนาคตนะคะ เพราะด้วยความที่แบบว่าเราบ่เคย แยกกัน นานขนาดนี้ ความรู้สึกมันก็แตกต่างกัน แตกต่างในที่นี้ความรู้สึกก็คือแบบ เหมือนแต่ก่อนเหมือนเราแบบมันรู้สึก เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกดีที่อยู่ด้วยกัน แต่อันนี้คือเราห่างกันแหงอะห่างกันหนึ่งปีเนาะ เคยบอกว่ามันก็ปีกว่า มันก็ รู้สึกว่าไอก็เริ่มจะทำใจได้นะ ทำใจได้ไม่ใช่ว่าลืมเรานะ ทำใจได้ในการที่เราจะใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขด้วยตัวคนเดียวนะ เหมือน ที่บอกแหละบางครั้ง ทุกสุขก็ เราเป็นคนเฮ็ดเอง นะคะ ใครอะ จะทุกข์ จะสุข ก็เป็นเราที่เป็นคนทำเองไอก็เลยคิดว่าเออ อย่าไปโฟกัสตรงนั้นอย่างประมาณนี้แต่พอเมื่อวานเนี่ยเพิ่นเข้ามา ไอก็ เฮ็ด บ่ถึกนะคะ เฮ็ดตัวบ่ถึกคือกันนะคะก็รู้สึกว่าดีใจนะคะอีกอย่างนึงก็ดีใจแต่ว่าด้วยสัญญาณของเพิ่นเพิ่นอยู่ในเรืออาจจะ สัญญาณไม่ดีนะคะเพิ่นก็ไปไปหายๆอย่างประมาณนี้ก็แต่ก็ยังรู้สึกว่าเออเราก็ยังเป็นห่วงอายนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอายก็มาเว้ากับพี่น้องเนาะส่วนวันนี้ก็รู้สึกแบบไม่ใช่วันนี้วันนี้หรอกหลายวันแล้วรู้สึกเหนื่อยๆนะคะเหนื่อย วันนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วก็ ทำคลิปนะคะทำคลิปแล้วก็ตื่นมาก็ล้างอ้อมเฮือนนะคะเพราะฝุ่นมันเยอะเนาะมันมันไม่ใช่ถนนดินแดงหรอกแต่ว่ามันก็มีขี้ฝุ่นนะรถผ่านไปผ่านมามันก็ เอ่อมีขี้ฝุ่นเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้หลานเนาะหลานที่เพิ่นถึกผ้า เอ่อซับมือน่ะเพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวก็ไปเบิ่งเพิ่นน่ะนะ เย็บตั้งซาวเข็มนะคะทุกคนไม่ใช่เล่นๆนะอืม ข้าเจ้าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล่นๆแต่จริงๆแล้วโอ้ไอคิดว่า เหตุการณ์เดี๋ยวไอจะเล่าเหตุการณ์ที่หลานไอถึกเอ่อพระนะคะถึกพระ ถึกมือนะคะเมื่อนั้นนะเพิ่นเห็นเอี้ยนเอี้ยนอยู่หลังเฮือนสะหลังเฮือนแล้วทีนี้น่ะ เพิ่นน่ะหาเสียมอยากเอาไปขุดเอี้ยนแต่ด้วยเอี้ยนก็คือปลาไหล เอ่อเอาไปขุดเอี้ยนแต่ด้วยความที่เพิ่นนั้นหาจนออกเฮือนบ่มีเอ่อ เสียม ก็เลย เฮ็ดจังได๋ฮู้บ่พี่น้องพอบ่มีเสียมเพิ่นก็เลย เอา พระเอามา เฮ็ดคือเสียมนะคะไออาจจะดูเหมือนสะลึมสะลือนะคะ ขนาดเพิ่งตื่นนอนเลยนี่ก็เลยกินกาแฟ จับอย่างนี้นะ จับแบบจับแบบแรงๆนะทุกคนจับเหมือนแบบว่าเฮ็ดคือคุดมันก็เข้าไปตรงนี้เลยนะคะมันไม่ได้เข้าตรงนี้มันเข้าไปตรงนี้นะคะทุกคน เข้าไปตรงนี้พอเอ็กซเรย์คุณหมอเอ็กซเรย์อยู่ในโรงพยาบาลกุสุมานใช่ไหมคะโรงพยาบาลกุสุมานเอ็กซเรย์ตรงนี้หาเอ็นไม่พอแล้วทีเนี้ยตรงนี้เหมือนแบบว่ามันเอ็นมันขาดนะคะนิ้วตัวนี้มันขยับไม่ได้เพิ่นก็เลยเอ็กซเรย์รอบสองเพิ่นบอกว่าเอ็นมัน หายเอ็นมันหดนะคะก็เลยได้ส่งตัวเข้าเมืองนะคะน้องทิวเนี่ยเพิ่นไปหาหมอตั้งแต่เที่ยง เพื่อจะส่งตัวเข้าเมืองกับประมาณห้าโมงเย็น เพื่อจะได้ผ่าตัดเสร็จห้าทุ่มกว่านะคะไอก็เข้าใจเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนาะมันก็ต้องได้รอหน่อยนะแต่ไอรู้สึกว่ามันรอนานเกินไปแล้วทีนี้ด้วยความที่แบบว่าเอ็นมันหดไปเรื่อยๆเวลามันนานเนาะพี่น้องตั้งแต่เที่ยงเพื่อจะได้ผ่าตัดหาทุ่ม มันก็เลยหดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วเพิ่นก็เลยจำเป็นต้องคว้าน กรีดตรงนี้เพื่อจะหาเอ็นนะ ถึกพระ ถึกมือเทือนั้น เย็บทั้งหมดยี่สิบกว่าเข็มมันไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคนเออเหมือนบางครั้งเราคิดว่าเออมันเป็นอะไรที่เล่นๆแต่จริงๆมันไม่เล่นๆเลยนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะสอบแล้วสิ้นเดือนกุมภาก็จะสอบนะคะเพื่อนก็คงจะ ไม่รู้จะได้สอบหรือเปล่านะอืมไม่รู้จะได้สอบหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะสอบ ทันหมู่หรือบ่เพราะว่าตอนนี้ก็คือดาม เฝือกไว้นะคะดามเฝือกไว้แล้วก็ คุณหมอบอกว่าห้ามขยับขยายนะคะประมาณสองเดือนค่อยไปเอาออกนะคะทุกคนนั่นแหละจากแนวใดอายก็ได้นั่นแหละค่ะ เรื่องมันน่าเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะคะผู้อ้ายนิ้วโป้เหี้ยฟัน ออกนะคะผู้น้องปีก่อนนี่ก็ถึกโกโกเตะฟุตบอลอะทับนิ้วนิ้วแตกนะคะปีนี้ ก็ถึกผ่าฟันเออก็ไปเย็บรอบก่อนกะถึกกระดูกทับโกมันล่มพี่น้องก็เห็นโกฟุตบอลเนาะมันล่มมาดิทับตับทีนึงมีแต่น่าเจ็บผู้อ้ายก็ผ่าตัดเอ้ยนิ้วขาดตรงนี้หลุดออกไปเลยต่อบ่ได้นะคะเพราะว่าด้วยความที่ เออเขาเป็นอย่างนะแช่เย็นบ่ทันเซลล์มันตายก็เลยเป็นคนที่พิการไปนะคะก็ไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ไป ฟันอย่างกับพ่อบลู เอ่อสิดึงเอา กกไม้ ผู้ลูกอยู่เทิงผู้พ่ออยู่ใต้กำลังตัดกกไม้อยู่ข้างใต้ลูกไหลลงมาซับขาลูกป๊อกเย็บเป็นสิบสาวเข็มคือกันอืมชีวิตนั่นแหละค่ะทุกคนเลย พี่สาวไอ้บ่าวแต่ละมื้อนี่ถ้าจะโทรศัพท์ว่าสิเจอยังมันนี่อย่างแบบนี้เวลาเวลาที่เรามีลูกเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ปานนั้นก็เป็นห่วงนะอืมมื้อนี้สิเจอยังอย่างประมาณนี้เราก็ว่าให้ฟังนะทุกคนอายก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าอายคิดว่ามื้อนี้ก็คงจะไม่มีคลิป เออถ้าจะทำคลิปกินก็คงไม่ทำแล้วเพราะมันดึกเนาะช่วงนี้ก็ จะลดน้ำหนักนะคะทุกคนก็จะหันกินผลไม้แล้วก็ขอบคุณหลายคนที่บอกว่ากินผลไม้อย่างนี้ก็อ้วนเหมือนเดิมเพราะน้ำตาลมันเยอะ ก็ยังดีกว่าที่แบบว่าไปกินแป้งไปกินพวกอหย่างแบบนี้นะทุกคนไอ้ก็อยากให้มันถ่ายท้องอยากให้ถ่ายท้องมันสะดวกอย่างประมาณนี้แต่ไอ้ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนจ้ะเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตอาบน้ำไปพักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย